มาถึงช่วง พิสูจน์ความเชื่อ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราววิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงในผืนป่าตะวันออก เมื่อกว่า 100 ปีที่ผ่านมานะครับ พวกเขาส่วนใหญ่แล้วนับถือผี แต่เมื่อมาพบกับหลวงพ่อนวม ผู้มากด้วยวิชาและความศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ชุมชนคนกะเหรี่ยง แถบเทือกเขาตะนาวศรีหันกลับมานับถือศาสนาพุทธนับแต่นั้นมา ความอัศจรรย์นี้นะครับทำให้ทุกวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 ของทุกปี ชาวกะเหรี่ยงทุกชุมชนนับหมื่นนับพันคน ต่างจะมุ่งหน้าไปที่วัดแจ้งเจริญจังหวัดราชบุรี เพื่อไปแสดงมุทิตาจิตต่อหลวงพ่อนวม เทพเจ้าของชาวกะเหรี่ยง เราไปติดตามศรัทธาอันยาวนานเรื่องนี้พร้อมกันครับ
สนับสนุนโดย AIS Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
รูปหล่อลมดำในท่านั่งเข้าสมาธิ ตั้งญาณถอดจิตแผ่กุศลอันบริสุทธิ์แน่วแน่ นี่คือรูปปั้นของหลวงพ่อนวม อดีตเจ้าอาวาสแห่งวัดแจ้งเจริญ อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี ตัวแทนแห่งศรัทธาของชาวกะเหรี่ยงเทือกเขาตะนาวศรี จากเมืองกาญถึงเมืองเพชร ว่ากันว่าศรัทธาอันแรงกล้าทำให้นับร้อยปีที่ผ่านมา วัดแห่งนี้ไม่เคยร้างจากกลิ่นธูปควันเทียนที่ชาวกะเหรี่ยงมากราบไหว้ขอพร เรื่องเล่าที่ถ่ายทอดกันมายาวนานจารึกไว้ว่า ในอดีต ครั้งหลวงพ่อออกธุดงค์แสวงหนทางแห่งธรรม ในป่าเขาแถบชายแดนไทยพม่า ระหว่างทางต้องเผชิญวิบากกรรมคุณไสยศาสตร์จากหมอผี แต่ด้วยวิชาอาคมอันแกร่งกล้าวิชาใส ไม่สามารถทำร้ายหลวงพ่อนวมได้ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของศรัทธาชาวกะเหรี่ยงที่มีให้กับพระเกจิผู้ทรงอภิญญาท่านนี้
หัวหน้าเผ่า ทำ ไฟธนูหรือไฟธนูมาเนี่ยแต่ว่านางที่ทำเนี่ย ก็ลง วิชาอาคมของ <coughs> หัวหน้าเผ่ามาแล้ว เขาก็ปูให้ หลวงพ่อนั่ง หลวงพ่อนี้ อยู่ในฐานะเหมือนแขกในเมื่อเขาปูให้นั่งก็นึกว่าเขาต้อนรับ ก็นั่ง ว่าขณะที่นั่งหนังมันก็ผิดปกติเหมือนกันแหละ คือ มันจะหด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 รอบตัวท่านก็ตบเข่าทั้งสองหนังมันก็หยุด แล้วก็ขยายออกเท่าเดิม
เรื่องเล่าขานตำนานความเชื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์ในวันนั้นว่ากันว่าเมื่อหลวงพ่อแสดงอิทธิฤทธิ์เพ่งจิต พลิกทุกข์บันดาลสุขให้ชาวกะเหรี่ยงได้สำเร็จทำให้ทุกเผ่าของกะเหรี่ยงบนเทือกเขา เปลี่ยนจากนับถือผีหันมานับถือพุทธศาสนา และนี่จึงทำให้ชื่อของหลวงพ่อนวมถูกเรียกขานว่าหลวงพ่อกะเหรี่ยงนับแต่นั้นมา ก้าวเข้าเช้าวันขึ้น15 ค่ำเดือน 5 ของทุกปี ชุมชนชาวกะเหรี่ยงถือฤกษ์ดีอัญเชิญรูปหล่อหลวงพ่อทำพิธีสรงน้ำปิดทองตามความเชื่อว่าเมื่อพ้นปีเก่าเข้าศักราชใหม่ทุกดวงจิตของชาวกะเหรี่ยงที่มารวมตัวณวัดแจ้งเจริญต่างมาขอพรต่อเทวดาให้ทวยเทพเปิดฟ้าขอบารมีหลวงพ่อนวมลงมาสถิตดลบันดาลสุข ชำระล้างภัยอันตรายและโรคภัยให้หมดไป
พุทธัมปิ ตังภควันตัง สรณังคัจฉามิ
วิถีแห่งความเชื่อที่สืบทอดกันมานานนับศตวรรษ ว่ากันว่าหากใครประสบเหตุเพศภัยเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้นึกถึงบารมีหลวงพ่อนวมแล้วชีวิตจะพลิกจากวิกฤต เรื่องราวกลับจากร้ายกลายเป็นดีและเมื่อสำเร็จดังคำบนบานศรัทธาจะถูกแสดงผ่านพิธีบวชแก้บน
ไอ้นี้ก็เป็นนัยยะเชิงความสัมพันธ์ที่มันก็อยู่ในความเชื่อ แล้วก็มันอธิบายว่าทุกปีทุกปีความรู้สึกอย่างเงี้ยมันผูกพันจนจะต้องมานะครับแล้วก็อย่างที่เรารู้ก็คือคนที่บวชเองเนี่ยเขาก็รู้สึกได้ว่าที่เขาเชื่อได้เพราะว่ามันมีปรากฏการณ์จริงๆที่ทำให้ เขาเนี่ย สิ่งที่เขาเหมือนว่าเขาขอไว้เนี่ยมันได้รับ มันเป็นจริงนะครับอย่างขอให้ไม่สบายและหายป่วยอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นขอช่วงไหนแต่พอถึงปีก็จะมาบอกหลวงพ่อจะมาแก้บนให้
บุญญาบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนวมสะท้อนผ่านเรื่องราวจากปากของศิษยานุศิษย์ ย้ำชัดว่า ทุกโศกเพศภัยโรคร้ายต่างๆ เมื่อนึกถึงบารมีกราบการขอความเมตตาจากหลวงพ่อสิริมงคลจะบังเกิดขึ้นต่อผู้นั้นทันตาเห็น
พอดีว่าวัดนี้เป็นที่นับถือของชาวกะเหรี่ยงอยู่ครับ ผมก็เลยมาขอ แบบหลวงพ่อนะครับ ว่าให้ลูกชายหายจากอาการป่วยก็คือเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับ ก็แบบมันก็น่าแปลกใจนะครับ แบบว่าทุกคนก็แก้บนกันเรื่องนู้นเรื่องนี้มันก็เหมือนกับจะได้ผลอะไรแบบนี้ครับ
คือว่า จะออกลูกอะจ้ะจะออกลูกแล้วทีนี้ต้องผ่าใช่ไหมพอผ่าแล้วเจ็บท้องมากพอเราเจ็บท้องเลยทีนี้พี่ก็เลยบ่นไว้ พี่บ่นไว้ก็เลยได้พี่เชื่อว่าคือท่านจะดลบันดาลให้เราหายได้เร็วจริงแล้วพอพี่บ่นขึ้นไปแล้วมันก็หายเร็วจริงอะนะพี่ก็เลยพอหายแล้วพี่ก็เลยได้มาแก้บนนี้แหละจ้ะ
แม้เวลาจะหมุนผ่านแต่ศรัทธายาวนานพิสูจน์ยืนยันได้ด้วยพลังแห่งมหาชน ทุกๆปีหลังช่วงเทศกาลสงกรานต์เมื่อได้เวลาตามฤกษ์พานาที ที่วัดแจ้งเจริญแห่งนี้พี่น้องกะเหรี่ยงเรือนหมื่นจากทุกหุบเขาและลำน้ำของทิวเขาตะนาวศรีจะพากันมาจับจองพื้นที่หน้ากุฏิเจ้าอาวาสนอนคว่ำหน้าเรียงแถวยาวนับร้อยเมตรเพื่อรอเข้าพิธีเหยียบหลังพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดมายาวนานนับร้อยปีตั้งแต่ยุคของหลวงพ่อนวมจนมาถึงพระครูศรีธรรมาภรณ์เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันตั้งจิตสมาธิจรดปลายเท้าร่ายมนต์คาถาบนหลังชายชาวกะเหรี่ยงที่เชื่อว่านี่เป็นหนึ่งในสิริมงคลสูงสุดของชีวิต
ประเพณีนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับชาวกะเหรี่ยงเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับชาวกะเหรี่ยงส่วนใหญ่ยังเชื่อว่าพิธีกรรมเหล่านี้นะครับหากใครได้เข้าร่วมพิธีก็จะทำให้ตลอดทั้งปีนั้นจะมีความสุขไร้โรคภัยและร่ำรวยอีกด้วยครับ ช่วงหน้ากับเรื่องราวชีวิตของลูกกตัญญูเก็บขยะขายหาเงินเลี้ยงดูพ่อแม่วัยชราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้